จริงๆเยอะจริงๆแล้วก็ทราบมาว่าบาง
นะคะใช่ คิวของเราเล็กเลยอ่ะ
โอ้โหสุดๆทราบมาว่าบางคนนี่คือแบบมารอตั้งแต่ตี 4
ไม่มีนะ
มาตบยุงหรือเปล่าฮะ
มาตั้งแต่10 โมงอะไรเงี้ย 9 โมง 10 โมง
มาแบบเร็วมาก แน่นอนนะฮะวันนี้นี่มากันแบบหลายบ้านไหมครับข้างหน้านี่คือแฟนคลับน้องนันนะฮะอันนี้มีหลายบ้านไหมครับ
นี่เขาไม่แบ่งแยกกัน
อ๋อไม่ไหนนะมารวมกันหมดเลยนะฮะวันนี้เอาขอเสียงปรบมือกรี๊ดให้กับแฟนคลับน้องนันครับ
เฮ้
โอ้ย มาอย่างเพียบเลยเอ้าแล้วแฟนคลับตรีจะยอมเหรอพี่จุ๋ม
ไม่ยอม
เอาเรื่องไหนอะฮะแฟนคลับน้องตรียังไงเอามาแล้วขอเสียงหน่อย
โอ้โห วันนี้เราจะหาแสงแล้วก็ อย่างน้อยเราจะมีเธอใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องมีเธอ
ใช่เปล่า
นะ ถูกต้องนะตอนนี้สองบ้านระหว่างบ้านน้องนันกับน้องตรีก็คือมารวมตัวกันแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่นะฮะนี่
นี่วันนี้เขาไม่แบ่งแยกนะเพราะว่าบางคนเนี่ยใส่กางเกงแดงใส่เสื้อน้ำเงินใส่กระโปรงแดงใส่เสื้อน้ำเงินใส่เสื้อน้ำเงินกระโปรงโอ้เยอะแยะเลย
เอาเยอะแยะเยอะแยะนะฮะก็เป็นวันที่เรามีความสุขมากๆนะครับและแน่นอนนะฮะเราซึ่งเป็นตัวแทนของคลื่นล้อมวงมันเรดิโอเราก็แบบมีความสุขเช่นกันเพราะว่านี่คือคอนเสิร์ตครั้งแรกในการเปิดคลื่นด้วยใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่คอนเสิร์ตเปิดฟลอร์นะคะล้อมวงมันเรดิโอของเราครบเครื่องเรื่องคนลูกทุ่งค่ะ
นี่เลยนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้หลายคนน่าจะได้เห็น3ดีเจของเรานอกเหนือจากผมพัดนะครับพี่จุ๋ม
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ท็อปสลาวุธด้วยนะฮะพี่ท็อปนี่ก็เดินไปเดินมาแล้วก็ดูแลทุกห่น้าที่นะครับช่วยเป็นทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านให้กับพวกเราด้วยนะฮะแน่นอนนะฮะวันนี้เนี่ยเรามีอาหารที่เป็น
ใช
food truck นะพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะวันนี้เรามีอาหารอยู่4 อย่างแต่ว่าข้าวเรามาช้านิดนึง
นิดนึงนะ
ค่ะก็เลยทำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยก็เลยแบบว่า
ครับ
หิวนิดนึงก็เลย
แต่บางคนบอกว่า
ทานก๋วยเตี๋ยวไปก่อน
ทานก๋วยเตี๋ยวไปก่อนบางคนบอกว่าข้าวไม่ต้องเน้นเพราะว่าลดแป้ง ดูแลสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเป็นยังไงครับอาหารของเราอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับแม่ อร่อยเนาะอร่อยถูกใจนะแม่เนาะนะครับแม่ได้ข่าวว่าขอเบิ้ลเนี่ยเหรอ
มีบางคนเบิ้ลก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ
ใช่ไหม อร่อยเบิ้ลสอง
สองชาม
โอ้นี่แม่ทางด้านนี้แม่ทางด้านนี้เบิ้ลสามเลย บอกไม่ยอมแพ้กัน
วันนี้นะคะก่อนที่เราจะได้พบกับน้องสองคนที่น่ารักมากๆน้องตรีกับน้องนันเนี่ยเรามีของรางวัลมาแจกด้วยเราทราบว่าบางคนเนี่ยก็เป็นแฟนของน้องตรีน้องนันแต่ว่ายังไม่ได้ฟังล้อมวงมันเรดิโอของเราเลยเพราะฉะนั้นเราจะมอบรางวัลแรกเลยนะคะนั่นก็คือใครที่โหลดแอปพลิเคชันล้อมวงมันแล้ว10
ครับ ใช่
คนมารับรางวัลเลยค่ะ
มาเลยครับ10 คนมาเลยครับเอามือถือที่มีแอป
เอามาดูเลยเอามาดูตรงนี้เลย
ล้อมวงมันมาโชว์ อ่ะลุกขึ้นมาเลยครับขอ10 คนมาหาผมด้านนี้เลย อ่ะโชว์แอปด้วยครับบนมือถือแอปล้อมวงมันดาวน์โหลดมาแล้วมาเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราเช็คตาม การดาวน์โหลดก็เป็นแอปนะครับอันนี้เป็นไลน์ครับแม่ อันนี้เป็นแอปถูกต้องมาท่านหนึ่งได้แล้วคุณจูมาด้านนี้เลย แม่จะให้มือถือผมด้วยเหรอโอ้ขอบคุณมากครับแม่ เอามือถือ อ่ะโอเคด้านนี้ด้วยฮะ อ่ะเดี๋ยวด้านนี้หน่อย อ่ะ3โอเค อ่ะ4แล้วฮะ4แล้วฮะอ่ะ5อ่ะด้านนี้6 7ด้านนี้ฮะ